ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ มาพบกับผมในช่องตกปลาพาเพลินฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับผม วันนี้ นี่มี สินค้า มานำเสนอสำหรับนานักตกปลาทุกท่านมือใหม่นะครับ สำหรับแบบตกสปิวตกชิงหลิวหรือว่าไปกาง เต็นท์อะไรเงี้ยกางเต็นท์ตามอ่างตามบ่อตามอะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้ผมเพิ่งสั่งมานะครับ ตัวนี้จะเป็น อะไรไปรอชมนะครับ ก็เอามาไว้กันแดดครับ ก็น่าจะรู้แล้วแหละเป็นร่มนะครับผมร่มชิงหลิวเดี๋ยวลองดูครับลองแกะดู ของมาส่งไวมาก เดี๋ยวแกะก่อน ผมเอามีดไว้ไหนไม่รู้ ก็ สั่งมาจากร้าน ST Fishing นะครับ สั่งไวมากของ มาเร็ว แป๊บเดียวถึง นี่เก็บไว้ก่อน นี่ครับ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะครับ ชักออกมา นี่ครับผม มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีครับ ตรงนี้จะเป็น ร่มกันแดดของ Handing นะครับเป็นร่มกันแดดไอ้กันแดดของ Handing บอกกันแดดตายแล้ว นี่นะครับ ซองก็จะเป็นแบบนี้แข็งแรงครับเนี่ยแข็งแรง มีแข็งแรง มีที่สะพายด้วย สะพายเวลาออกหมาย แข็งแรง กระเป๋า ตัวนี้เป็นฉมวกนะครับ เฮ้ยเขาเรียกว่า เป็นอะไรวะ เขาเรียกเป็นสมอ เวลา นี่นะครับเวลาแบบ ปักร่มแล้วลมมันแรงนี่นะครับ มีแถมมา3ตัวแล้วก็มีฐานอีกตัวหนึ่งเนี่ยดู มาดูใกล้ นะครับ เป็นแบบนี้นะมีเชือกมาพร้อมเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีเชือกมาให้แล้วก็จะมีไอ ตัวกิ๊บล็อกกับร่มอะไรสักอย่างเลยแหละ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เสียบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบกับขาร่มนะครับผม ที่เสียบกับขาร่มจะมีเกลียวนะครับ เนี่ย จะมีเกลียวอันนี้เป็นโลหะนะครับ อันนี้จะเป็นโลหะ ก็ เดี๋ยวดูพระเอกเราดีกว่า อ๋อผมลืมไป ผมสั่งตัวนี้มาเพิ่มอีก ไม่ออกแล้ว นี่ ผมสั่งตัวนี้มาเพิ่มอีกนี่ท่านผู้ชม นี่ ผมสั่งตัวนี้มาเพิ่ม เป็นขาล่มนะครับ เป็นขาล่มตัวนี้จะเป็นปอกสวมกระล่มตัวนี้จะเป็นเอาไว้ขันนะครับ ไว้ขันอย่างนี้ ขันเข้าไป ขันเข้าไปนะครับ นี่ขันแบบนี้แล้วเราก็ล่มเสียบ แล้วก็เหยียบตรงนี้ลงดินนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ตัวนี้ผมซื้อแยกนะครับตัวนี้มันจะแข็งแรง มันจะแข็งแรงกว่านะครับ มาดูร่ม แล้วเราจะเปิดตรงนี้อ๋อ มาเป็นแบบนี้ นี่ครับ สีสวยเลยแดงดำ นี่ครับซองมันจะเป็นแบบคล้ายๆผ้าร่มนะครับซองนะ เป็นคล้ายๆผ้าร่ม แนวจริง What? นี่เรามาดูนี้ครับ นี้เอาวางไว้ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองกางให้ดู โอ้ใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มากนี่นะครับเป็นร่มของ Handing ตัวนี้นะครับจะเป็นที่เสียบ นี่เสียบเข้าไป มันจะมีรูล็อกตรงนี้นะครับกดนิดนึง กดตรงนี้ลงไปนะครับ ให้มันเข้ารูนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอา ขนาดไหนนะครับ ผมลอง เอารูที่สองดู เอา คือไม่ออกหรอ ลมแรงลมแรงลมแรงท่านผู้ชม นี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ มันจะมีรูนะครับ3รู ตัวนี้ก็จะเป็นสามารถกดได้นะฮะกดเราจะเลือก ระดับรูขนาดไหนก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสูงกลาง ต่ำนะครับเลือกได้หมดเลย ร่มตัวนี้ตัวใหญ่นะครับจะอยู่ที่2 เมตร 6 2 เมตร 6นะครับตัวนี้ฮะแล้วก็จะมี ตัวสปริง นี้ก็สามารถ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้ สมมติเวลา แดดมาทางนี้เราก็สามารถเอี้ยวได้ เดี๋ยวเอี้ยวนี่ต่อ เนี่ยฮะ เอาลงไป นี่นะครับ แข็งแรง แข็งแรง เรียบร้อยครับผม เราก็ ล็อกอันนี้ไป พอเราล็อกอันนี้ไปปุ๊บ เราก็ ลองปักดินดู ก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะปักลงดินนะครับปักลงดินเพื่อปักร่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขันนะครับ ตัวขันยึดร่มให้มันแน่นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับร่ม ผมว่า โอเคเลย ใหญ่ด้วยเนี่ยตัวเนี้ยดูมาดู ตัวนี้ก็จะเป็นสปริง สปริงก็จะ สามารถ เลื่อนได้คือแบบเอียงไปทางไหนก็ได้เนี่ย เห็นไหม เอียงทางนี้ก็ได้ แดดมาข้างหลัง นี่เอียงอย่างนี้เห็นไหม นี่ อย่างเงี้ยง่ายมาก เวลาแดดมาอย่างนี้เราก็ตบ เราก็ไว้ด้านหลังเรา แล้วก็วัดนี่ สุดยอด โอเคครับ ร่มของ Handing นี่ สำหรับผมว่าโอเคครับ work อยู่ สำหรับนานา นักตกปลามือใหม่ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นแนวทางในการเลือกร่มอีกแนวทางหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น โลหะนะครับ เนี่ย ก้านร่มก็จะเป็นพลาสติกแต่ว่าใหญ่แข็งแรงครับ ผมเป็นคนตัวใหญ่นะผมน้ำหนัก100อ่ะเป็น100 โลอ่ะ ผมว่า work อ่ะแข็งแรงนะดูดิ เนี่ย โอเค ก็ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับในช่องตกปลาพาเพลิน เดี๋ยวผมจะไปทำอะไรต่อก็ติดตามกันด้วยครับไป